สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหญ้าเทียมขนสั้นกันนะครับสำหรับเจ้าหญ้าเทียมผืนนี้ ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee ครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท รวมส่ง ขนาด หนึ่ง ตารางเมตร ตัวหญ้าเทียมทำด้วยเส้นพลาสติกขนาดเล็กจำนวนมาก รวมกับแผ่นยางที่ไม่หนามาก และมีขนที่มีขนาดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ไม่ยาวเกินไปและไม่สั้นเกินไป จึงมีความสวยงามเหมาะแก่การนำไปใช้งานอื่นๆได้เป็นอย่างดีหญ้าเทียมนี้เหมาะสำหรับเอาไว้จัดงานอีเวนต์ต่างๆ ทำเป็นพื้นไว้รองรับการตั้งตู้โชว์ในห้าง ทำทางปูพื้นไว้ในบ้านและนอกบ้าน ทำเป็นพื้นเพื่อรองรับการตั้งป้ายโชว์ หรือจะนำไปทำเป็นผนังห้อง และเอาไปปูไว้ที่สนามหน้าบ้านหรือนอกบ้านก็ได้สำหรับสายโมเดลก็สามารถเอาไว้สำหรับการตั้งโชว์โมเดล หรือจะเอาไว้ทำเป็นพื้น แล้วนำเอาต้นไม้เทียมต่างๆ มาตกแต่งเพื่อทำเป็นป่าดงดิบ แล้วนำเอารถไฟมาใส่ลงไปในป่าก็ได้ หรือจะทำเป็นผืนป่า แล้วทำน้ำตกขนาดเล็กที่สวยงามก็ได้ ซึ่งมีวิธีการใช้งานที่เกี่ยวกับสิ่งสวยงามได้หลากหลายมากครับ ส่วนสำหรับใครที่เป็นสายรีวิวหรือทำคลิป ก็สามารถนำมาเป็นฉากหลังในการทำคลิปก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และราคาไม่แพงมากนัก ส่วนข้อที่ควรระวังในการใช้หญ้าเทียมก็คือ ถ้าเราใช้หญ้าเทียมนอกบ้านเป็นเวลานานๆหลายวัน ก็อาจจะทำให้หญ้าเทียมโดนแดด จนทำให้สีซีด และเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ และถ้าใช้หญ้าเทียมนอกบ้านนานเกินไป ดินก็จะเสื่อมสภาพ จนอาจจะทำให้ไม่สามารถปลูกหญ้าจริงได้ ดังนั้นการใช้หญ้าเทียมนอกบ้านนั้น ควรที่จะใช้เป็นบางเวลาบางโอกาสเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้เลยครับ มีขายทั้งใน Lazada และ Shopee มีให้เลือกซื้อมากมายหลายราคาหลายขนาด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ